ช่วงเย็นของวันอาทิตย์ คงเป็นช่วงเวลาที่ใครหลายคนเลือกจะพักผ่อนอยู่ที่บ้าน แต่ผมกำลังขับมอเตอร์ไซค์มุ่งหน้าลึกเข้าไปในอำเภอทองผาภูมิกว่า 50 กิโล ผ่านถนนที่มีโค้งกว่า 399 โค้ง และเส้นทางที่มีความสูงชัน เพื่อไปยังหมู่บ้าน ซึ่งเป็นปลายทางของนักเดินทางหลายคน หมู่บ้านที่มีตำนานแห่งสายหมอกเป็นเรื่องเล่า และคงไม่มีสิ่งใดดีกว่า ได้ไปเห็นมันด้วยตาของตัวเองทำให้ผมอยากได้เห็นมันสักครั้งในชีวิต ผมเดินทางขึ้นมาถึงหมู่บ้านในช่วงค่ำกับที่พักที่ไม่ได้เตรียมจองเอาไว้ก่อน ผมจึงถามชาวบ้านว่ามีที่ไหนบ้างที่พอจะนอนได้ในค่ำคืนนี้ ผมจึงได้ข้อมูลของโรงเรียนเพียงหลวง3สถานที่ซึ่งเปิดให้นักเดินทางเข้ามากางเต็นท์เพื่อพักในค่ำคืนนี้ได้ เมื่อหมดปัญหาเรื่องที่พัก ต่อมาก็คงเป็นเรื่องปากท้อง ผมเริ่มเดินสำรวจเข้าไปในหมู่บ้าน เพื่อหาร้านอาหารที่เราพอจะฝากท้องได้ในค่ำคืนนี้ บรรยากาศเต็มไปด้วยไอหมอกและความเย็นที่เข้ามาปะทะกับใบหน้า ความเงียบสงบและลมเย็นๆทำให้ผมเพลิดเพลินกับการเดินในหมู่บ้านจนลืมความหิวโหย ผมได้พบกับร้านเช่าตะเกียงแห่งหนึ่ง โดยมีเจ้าป๊อกแป๊กพ่อค้าขนปุยให้บริการอยู่ ผมเลือกที่จะเช่าตะเกียงร้านนี้ เพราะรายได้ส่วนหนึ่งนั้นจะถูกเอาไปเลี้ยงดูหมาแมวจร และสัตว์เลี้ยงที่กำลังเดือดร้อน ก็คงเป็นโอกาสที่ผมจะได้ทำบุญบ้างจากคนที่ไม่ค่อยเข้าวัดเข้าวาแบบผม ผมเดินสำรวจหมู่บ้านอย่างตั้งใจ จนลืมไปเลยว่าจริงๆแล้วตัวเองกำลังหิวอยู่ สายหมอกที่ตัดกับแสงไฟ บนแผ่นน้ำที่พลิ้วไหวไปมา นี่คงเป็นไฮไลท์ที่สุดในการเดินสำรวจหมู่บ้านของผมในคืนนี้ สายฝนที่เพิ่งทิ้งช่วงได้ไม่นาน ก็เข้ามาแทนที่ด้วยสายหมอกในทันที วิวทิวทัศน์ที่หาซื้อไม่ได้ในเมืองหลวง ผมสอบถามเส้นทางขากลับจากพี่เจ้าของร้าน เนื่องจากมีความกังวลเล็กน้อยในเส้นทางขาลง พี่เจ้าของร้านเล่าให้ฟังว่า ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่ชาวหมู่บ้านอีต่องใช้เดินทางลงไปซื้อของในเมืองเป็นประจำ อาจจะมีโค้งเยอะบ้าง แต่ถนนดี และที่ผ่านมาก็ยังไม่เคยเกิดอุบัติเหตุขึ้นที่นี่เลย ก็คงทำให้ผมได้พอใจชื้นขึ้นมาได้ เมื่อเจ้าถิ่นยืนยันเองแบบนี้ หลังจากอิ่มท้อง ผมเดินเข้ามาสำรวจจุดไฮไลท์ของหมู่บ้าน ซึ่งไม่ว่าใครก็คงต้องมาเช็คอินที่นี่ แผ่นไม้ที่บันทึกเรื่องราวการเดินทางของใครหลายคนเอาไว้ แต่ผมเลือกที่จะไม่เขียนมัน เพราะผมได้บันทึกทุกอย่างเอาไว้ในความทรงจำของตัวเองแล้ว หมู่บ้านอีต่อง หมู่บ้านแห่งสายหมอก ปลายทางของนักเดินทางมากมาย ที่มีจุดมุ่งหมายมาที่นี่ มนต์เสน่ห์ของผู้คน บรรยากาศและวิถีชีวิตที่น่าสนใจ ดึงดูดผู้คนมากมายให้มาที่นี่ หนึ่งในนั้นคือหนุ่มออฟฟิศธรรมดาแบบผม ที่วันๆก็คงไปทำงาน 8 โมงเช้าเลิก 5 โมงเย็น แต่ที่นี่ทำให้ผมกล้าตัดสินใจที่จะออกเดินทาง ขอบคุณอีต่องปิล็อก จนกว่าจะพบกันใหม่